สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Ford Ranger นะครับ Wildtrak ปี สองพันสิบสอง นะครับ สีขาวนะครับ มาชมกันเลยครับ เริ่มต้นที่ฝากระโปรงหน้านะครับ ตามเดิม ห้องเครื่องนะครับ สะอาดนะครับ สภาพเนี่ยยังคงดีอยู่นะครับ ไร้ร่องรอยคราบน้ำมันรั่วซึมนะครับซีลยางต่างๆเนี่ย ยังคงอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีนะครับ ปราศจากร่องรอยน้ำมันนะครับรั่วซึมนะครับ คันนี้นะครับเคยถอดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับ ไปเคลียร์สีแต่ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะครับ จุดสติกเกอร์พวกนี้ยังคงอยู่นะครับ ตรวจสอบบริเวณที่ยางนะครับปลายปลายฝากระโปรงเนี่ยยังคงนิ่มนะครับ แล้วก็สามารถจิกไปเป็นรอยเล็บปกตินะครับ นะครับฝากระโปรงหน้าเคยถูกถอดทำสีนะครับ เคยเคลียร์สีมาแล้วนะครับ ในส่วนของตัวบังโคลนหน้านะครับคานหน้าเดิมนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ เคยเคลียร์สีมานะครับ ตรงนี้บังโคลน โอเค ป้ายมอกครับยังคงอยู่นะครับ รับประกันครับด้านหน้านะครับ ไม่เคย มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะครับ เพียงแต่มีการถอดซ่อมบำรุงสีตามตามอายุการใช้งานเขานะครับ ถอดฝากระโปรงนะครับ เพื่อมาทำสีเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันครับ ด้วยความที่เป็น Ford นะครับ พันแกร่งนะครับ ต้องบอกได้เลยว่า Wildtrak เนี่ยเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะบึกบึนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak นะครับ แต่งพิเศษมาออกห้างเลยนะครับ ล้อนะครับจะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ สองหกห้า นะครับ ห้าสิบ นะครับ จะได้สมรรถนะที่ ค่อนข้างที่จะเกาะถนนมากๆเลยนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ ก็สภาพสีโดยรวมโอเคนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะผมก็ยังแค่เก็บสปาทำความสะอาดทั่วไปนะครับ เรามาชมในส่วนของตัวประตูหน้าซ้ายกันนะครับ แผงประตูนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีเรียบร้อยสวยงามครับผม มาดูที่ขอบประตูกันครับ รอยอาร์คนะครับ กลมดิกเรียงตัวกันปกตินะครับ บอกได้เลยว่าสภาพเดิมนะครับ ไม่มีการชนหรืออุบัติเหตุด้านข้างแน่นอนนะครับ แต่ไปชมอีกหนึ่งจุดก็คือด้านหลังครับ เหมือนกันนะครับ รอยอาร์คต่างๆนะครับ ยังคงอยู่ชัดเจนนะครับ ไม่ได้เลือนจางหายไปไหนนะครับ การันตีด้านข้างนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน แผงข้างครับ สะอาดสวยนะครับ เรียบไร้รอยขีดข่วนนะครับ ภายในเบาะก็โอเคนะครับ ไม่ช้ำนะครับ มีคนนั่งบ้างใช้งานบ้าง แต่ว่าอยู่ในการดูแลรักษาที่ค่อนข้างโอเคนะครับ มี rack หลังคามาให้นะครับ ตัวนี้ option จากออกห้างนะครับ roll bar ครับ ตัว Wildtrak นะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ กันชนหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ ออกห้างครับ liner นะครับ ก็มีการใช้งานมาบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอน เพราะว่า ดูจากสภาพแล้วครับ ยังคงสวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ มีรอยอาร์คนะครับ ให้เห็นชัดเจนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุด้านหลังแน่นอนอีกข้างหนึ่งครับ เห็นไหมครับ การันตีครับ ด้านหลังไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนัก สภาพสีครับ ด้านข้างฝั่งขวาครับ อยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ ไม่มีแผลสดใดๆนะครับ สีเท่ากันทั้งหมดนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาเคยเคลียร์สีอาบมาแล้วรอบคันแน่นอนนะครับ เพราะสีขาวเนี่ยถ้าเราทำสีชิ้นเว้นชิ้น มันจะเกิดความเหลื่อมของสีแลกเกอร์นะครับ บางขาวเหลืองไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยสม่ำเสมอครับ ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ลูกค้าเนี่ยมีการเคลียร์สีมานะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ด้านในครับ ด้านหลังฝั่งขวานะครับเบาะโอเค แผงข้างสวยงามครับ มาดูที่ขอบประตูกัน รอยอาร์คต่างๆนะครับ ยังคงชัดเจนนะครับ การันตีได้ครับ ตัวนี้ไม่มีชนหนัก แผงข้างประตูด้านขวา สวยงามนะครับ ขอบประตูนะครับ รอยอาร์คนะครับ ทุกอย่างยังคงชัดเจนนะครับ รับประกันครับ ด้านขวาไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ถัดเข้ามาครับในส่วนของตัวภายในนะครับ คันนี้นะครับพวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังนะครับ มีระบบ voice control นะครับ cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ เบาะหนังนะครับ ค่อนข้างที่สปอร์ตนะครับคือด้วยความที่เป็นหนังและมีผิวสัมผัสที่เป็นผ้านะครับ แล้วก็มีการ ใส่แถบลูกเล่นสีส้มนะครับ แล้วก็เดินได้ด้วยสีส้มด้วยนะฮะ ค่อนข้างที่สปอร์ตครับ หัวหมอนครับ มีการปักคำว่า Wildtrak นะครับ ผมดูว่าลูกเล่นตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายด้วยความที่เป็นหนังนะครับ นั่งสบายด้วยความที่ปีกด้านข้างเนี่ย เป็นผ้านะครับ เขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับกระจกมองข้างนี้ปรับไฟฟ้านะครับ ไม่ได้เป็น push start นะ เป็นกุญแจนะครับ เป็นแบบดอกพับนะครับ คันนี้มีเป็นล็อกเบรกนะครับ มาให้ด้วยนะฮะ การใช้งานโดยรวมเนี่ย ผมว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับ ผมตรวจเช็คจากประวัติการเข้าศูนย์บริการแล้วนะครับ ลูกค้าเข้าศูนย์ตามระยะตลอดนะครับ ตั้งแต่ออกห้างมานะครับ คอนโซลสวยนะครับ จอดในร่มแน่นอนอย่างนี้เนี่ย เกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับมาเล่นในโหมดเกียร์ธรรมดาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับ feeling กันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันเลยครับ คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์นะครับ อัตโนมัตินะครับหก speed นะครับ สามารถปรับมาเล่นในโหมดเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองขับในเกียร์โหมดเกียร์ออโต้ธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับคันนี้ Wildtrak ปี สองพันสิบสอง ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ คลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ ลูกค้านะครับที่มีความสนใจนะครับ ได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้าง body สภาพโดยรวมนะครับ รวมไปถึง feeling ในการขับขี่นะครับ เพื่อใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถคันนี้นะครับ ทางเรานะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ นอกสถานที่นะครับ ลูกค้าแค่แจ้งว่ามีความสนใจในรถคันนี้นะครับ ส่งเอกสารมาให้เราดูนะครับ ทาง Line นะครับ เราจะมีการ จัดส่งเจ้าหน้าที่ครับ ประสานงานเข้าไปพบลูกค้านะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับ เราเข้าไปบริการท่านได้ตลอดนะครับ เมื่อผลผ่านนะครับ เกณฑ์การพิจารณาเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ เราจะสไลด์รถไปส่งท่านถึงหน้าบ้านเลยทันทีสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะซื้อสดนะครับ เช่นกันครับ แค่แจ้งมาว่าท่านอยู่ที่จังหวัดไหนของประเทศไทย เรามีบริการนะครับ สไลด์รถไปส่งท่านถึงหน้าบ้านนะครับ คลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้ลูกค้าสามารถที่จะรับชมและพิจารณาเรื่องการตัดสินใจเลือกซื้อรถได้นะครับ คันนี้นะครับ multifunction นะครับ ก็จะมีไว้ที่พวงมาลัยนะครับ มีระบบ voice control สั่งการด้วยเสียงนะครับ ถัดมาฝั่งขวาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพวงมาลัยเกี่ยวกับ cruise control นะครับ เอาไว้ทำอะไรควบคุมล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาที่เราขับขี่เดินทางนะครับ ไปต่างจังหวัดนะครับ ทางถนนโล่งๆนะครับ พักเท้าบ้างนะครับ เอาเท้าออกจากคันเร่งนะครับ ให้ระบบคันเนี่ยล็อกระดับความเร็วเองอัตโนมัตินะครับ สามารถที่จะเพิ่มได้ด้วยนะครับ สมมติว่าเราล็อกไว้ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถที่จะเซตบวกเซตลบนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มหรือลดระดับความเร็วนะครับ ขณะที่เราใช้งาน Cruise Control ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นไฟออโต้นะครับ ระบบไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านขวานะครับ เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ ฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็นในส่วนของก้านปัดน้ำฝนนะครับ วิสัยทัศน์ของรถกระบะยกสูงนะครับ ต้องเรียนแจ้งว่าโอเคมากๆนะครับ เป็นรถที่ยกสูงแล้วกระจกบานหน้าใหญ่นะครับ มองข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบการเร่งแซงกันเลยครับ อัตราการเร่งนะครับ สองจุดสอง นะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับ ไม่อืดมากนะครับ ตอบสนองได้ดีครับ เวลาที่เราจะเร่งแซงก็รู้สึกมั่นใจครับ มีความปลอดภัยนะครับ เมื่อกี้ผมใช้แค่การ kick down นะ ไม่ได้ปรับมาเล่นในโหมดของเกียร์ที่เป็น manual นะครับ เราแค่ kick down ลงไปให้เขา change เกียร์อัตโนมัติมาให้นะครับ การเลี้ยวครับ รัศมี วงเลี้ยวเนี่ย ถือว่าโอเคครับ ขับง่ายครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับขี่ด้วยความเร็วนะครับ แล้วรู้สึกนิ่งนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าเป็นด้วยระบบช่วงล่างนะครับ ของ Ford นะครับ เจ้า Ranger คันนี้เนี่ยฐานล้อค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เวลาขับขี่ด้วยความเร็วนะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ รถค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆนะครับ ฟีลลิ่งการขับเนี่ยทำให้เราค่อนข้างที่จะแบบ สบายนะครับ เพราะว่าถ้าเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเราคุมรถง่ายนะครับ รถนิ่งเนี่ยมันจะลดเรื่องอาการเมื่อยล้านะครับ ถ้าไปเจออย่างบางคันที่เวลาวิ่งเกินร้อยยี่แล้วแบบจะโคลงๆหน่อยเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เรื่องสมาธินะครับในการควบคุมเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นเจ้า Ranger คันนี้ผมบอกได้เลยครับ สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับการใช้งาน รถขับง่ายครับ ช่วงล่างไม่กระเทือนนะครับ ร้านของเรานะครับ ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาจากทางด้านเดอะมอลล์บางแคนะครับ จะต้องผ่านนี่ครับ สมาคมชาวปักใต้นะครับ ซ้ายมือนะครับ จะอยู่ตรงเกือกม้าตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นนี่ครับเดอะพาซิโอครับ จุดสังเกตก็จะมีเป็นสตาร์บัคนะครับ เค เอฟ ซี แมคโดนัลล์นะครับ แล้วก็ จะเป็นศูนย์บริการนะครับโตโยต้านะครับ ให้ลูกค้ามุ่งหน้าทางที่จะไปบางใหญ่นะครับ แล้วก็มาเบี่ยงซ้ายเอา ตรงวงแหวนชิมพีนะครับ ทางที่จะเบี่ยงซ้ายไปนครปฐมนะครับ เพื่อกลับรถนะครับ วันนี้รถค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ จริงๆมันเบี่ยงได้สองจุดนะครับ จุดแรกก็ได้หรือว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่ไม่ค่อยคุ้นชินเส้นทางนะครับ ก็สามารถที่จะออกตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราเลยสู่โตโยต้ามานะครับ เราก็ชิดซ้ายครับ เบี่ยงออกคู่ขนานนะครับ มาตรงนี้ ก็จะเจอครับเป็นปั๊มน้ำมันปตทนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเอสโซครับ ร้านของเราก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับต้องไปกลับรถใต้สะพานนะครับ นี่ครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็นศูนย์รวมรถยนต์ P Center นี่เลย นะฮะ ด้านหน้าจะมีร้านคุณพงษ์อยู่นะครับ เบี่ยงมานิดนึงนะครับกับรถใต้สะพานนะครับ โดยรวมนะครับเบาะนั่งสบายนะครับแล้วก็มีปีกโอบรับเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เวลาที่เราเข้าโค้งด้วยความเร็วนะครับปีกพวกเนี้ยนะครับมันทำให้มันรับกับลำตัวเรานะครับ ผมว่าดีไซน์เขาไม่ใช่รถกระบะเลยนะ บึกบึนนะครับแล้วก็ เรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพ้รถเก๋งเลยทีเดียวนะครับ พวงมาลัยตัวเนี้ยถลอกถลอกหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ วิทยุตัวนี้ก็รองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับอุปกรณ์ส่วนควบการใช้งานพื้นฐานตัวนี้มีให้ละนะครับ ปุ่มล็อกรถอยู่ตรงนี้ unlock อยู่ตรงนี้นะครับไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปิดลำโพงนะครับวิทยุ เชื่อมต่อในส่วนของตัวอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ ลูกค้ากลับรถมาแล้วนะครับให้สังเกตด้านซ้ายมือเลยนะครับตลาดแรกครับศูนย์รวมรถยนต์ P Center นะครับจะมีทั้งหมดห้าประตูนะครับถ้าเดินทางมาง่ายที่สุดคือลูกค้าเลยมาเลยนะครับมาเข้าประตูที่ห้านะครับ นี่ประตูสี่นะครับแล้วก็ประตูที่ห้า อ่าพอถึงประตูที่ห้านะครับลูกค้าตรงเข้าไปนะครับสุดทางนะครับ ตรงไปจนสุดเลยนะครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับป้ายณัฎฐาออโต้นะครับสีขาวๆนะครับเรียบๆนะครับ จะอยู่ทางด้านหลังเลยครับ อาจจะลึกนิดนึงนะครับอ่า ก็ยังไงวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับให้ให้เรานะครับมีกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไปนะครับอยากให้ผมนำรถอะไรมารีวิวนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แจ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับจะพยายามหามาทดลองขับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับถ้ายังไงวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ